ท่านผู้ว่าจังหวัดนครครับ การที่เราไปเป็นพ่อเมืองของจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งนี่ การได้ชื่อว่าพ่อเมืองเราก็ต้องเลี้ยงลูกๆ เหมือนผมเลี้ยงลูกผม ผมก็รักลูกผม ถ้าเกิดลูกผมเดือดร้อนเพราะการหิวนม แล้วลูกผมร้องดังลั่นเพราะหิวนมเนี่ย ผมก็จะใช้วิธีหานมมาให้ลูกกิน ถ้ายังไม่มี ผมก็จะอุ้มลูกเดินไปรอบๆห้อง ให้ลูกคลายร้องปลอบโยนลูก การที่ประชาชนชาวเมืองนครเดือดร้อน ด้วยความเป็นอยู่เรื่องปากท้องราคายางนะเขาก็เป็นเหมือนลูกของท่าน ถ้าท่านไปเอากำลังมาสลาย ชาวสวนยางนะ ที่เรียกร้องราคายางเพิ่ม มันก็เหมือนกับว่าพอลูกร้อง ท่านก็ เอาผ้าไปอุดปากลูกไม่ให้ร้องเอะอะโวยวาย แล้วท่านก็ลากลูกไปเก็บไว้ที่ใดที่หนึ่ง อย่าให้ส่งเสียงรบกวนคนอื่น หรืออะไรก็ตามเถิด แต่ในฐานะที่ท่านเป็นพ่อเมือง ผมก็เป็นพ่อของลูก อยากให้ท่านคิดสักนิดหนึ่งนะครับ ท่านผู้ว่านครศรีธรรมราช เรื่องการเป็นเสื้อแดงเสื้อเหลืองไม่ได้สำคัญเลย แต่อยู่ที่ว่าเมื่ออยู่ที่ไหนก็ทำให้ดีที่สุดนะครับ